สอนวิธีทำพวงกุญแจกระต่ายน้อยจากลวดกำมะหยี่นะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ เราจะเอาลวดกำมะหยี่นะคะ มาพันกับปากกาแบบนี้นะคะ พันทั้งหมดนะคะ 2 เส้นด้วยกัน จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วดึงนะคะ ลวดกำมะหยี่นะคะ ให้เป็นวงกลมเหมือนโดนัทแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเก็บนะคะ จากนั้นนะคะก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ สีชมพูนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมา2อันประกบกัน แล้วก็จับแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดนะคะ ส่วนปลายตรงนี้นะคะ ขนาดก็ตามต้องการนะคะ แล้วตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหูของกระต่ายนะคะ ใช้ทั้งหมด2ชิ้นด้วยกัน จากนั้นก็เอามาติดแบบนี้ค่ะ ติดทั้งหมด2หูเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ ใช้ไฟลนนะคะ เอาแต่ก้านลวดด้านในนะคะ เราจะทำเป็นแว่นตานะคะ ใช้เป็นดินสอนะคะ มาม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนดัดนะคะ สองข้างกลมๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นแว่นตาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะติดกาวนะคะ แล้วนำมาแปะไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ กระต่ายของเราก็จะใส่แว่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ลูกปัดสีดำนะคะ เป็นลูกตานะ ติดไว้ตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้กระต่ายนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ติดเป็นพวงกุญแจได้เลยค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะสำหรับการทำพวงกุญแจจากลวดกำมะหยี่นะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้นะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ